เรื่องย่อละคร เวราอาฆาต เรืองได้มาทำงานอยู่กับกำนันเกรียง กำนันผู้ใช้หน้าที่การงานในทางที่ผิดเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตนเอง เขาปล่อยเงินกู้ให้กับชาวบ้าน แล้วคดโกงชาวบ้านที่อ่านหนังสือไม่ออก โดยการยึดไร่นาหรือแม้แต่วัวควายของลูกหนี้มาเป็นของตน นอกจากนี้กำนันเกรียงก็ยังมีอีกหนึ่งอาชีพ คือการเปิดโรงเชือดชำแหละวัวควายขาย ต่อมาเมื่อเรืองได้เสียกับปลื้ม ลูกจ้างสาวของกำนัน ทั้งสองจึงคิดจะแยกออกไปสร้างเนื้อสร้างตัวต่างหาก เรืองขอทรัพย์สินบางส่วนของกำนัน เพื่อเป็นค่าตอบแทนที่เขาทำงานรับใช้กำนันอย่างถวายชีวิตมานาน แต่กำนันไม่ยอมให้ มิหนำซ้ำยังคิดว่าเรืองเนรคุณ เรืองโกรธมากจึงวางแผนปล้นและพลั้งมือฆ่ากำนันตาย เอียงกับเอม เมียและลูกสาวของกำนันเกรียงเข้ามาเห็นเข้าพอดี เรืองจึงจำเป็นต้องฆ่าสองแม่ลูกเพื่อปิดปาก แต่เอมโชคดีที่ไม่ถึงกับเสียชีวิตในครานั้น เรืองกับปลื้มพากันหอบทรัพย์สินเงินทองและสมบัติของกำนันหลบหนีไปอาศัยกับปทุม พี่สาวของปลื้ม เรืองทำมาหากินด้วยวิชาการโกงที่เรียนรู้มาจากกำนันเกรียง จนมีฐานะร่ำรวยถึงขั้นเศรษฐีของตำบลนั้น ต่อมาเรืองได้ไปหาเรื่องที่จะยึดที่ทางของนายแดนกับนางชิ้น สองผัวเมียซึ่งกู้เงินเรืองไปทำไร่นา แต่สองผัวเมียยืนยันที่จะไม่ยอมเซ็นยกที่นาให้ เพราะทั้งคู่ได้จ่ายค่าเช่าเป็นข้าวเปลือกแก่เรืองครบทุกปี จึงเกิดการต่อสู้กัน เรืองสั่งลูกน้องให้จัดการสังหารแดนกับเมีย ดินกับชื่นสองพี่น้องลูกทั้งสองเห็นเข้า นางชิ้นตะโกนสั่งลูกๆให้หนีไป แต่ชื่นวิ่งเข้ามากอดแม่ เรืองซึ่งกำลังฟันนางชิ้นพอดี ชื่นจึงถูกลูกหลงตายในอ้อมกอดคุณแม่ ส่วนดินวิ่งหนีลงบ้านไป เขาหนีลัดเลาะไปป่าจนทะลุเข้าวัด หลวงพ่อในวัดช่วยชีวิตดินเอาไว้ ดินจึงรอดชีวิตจากการถูกเรืองตามล่าได้อย่างหวุดหวิด นับตั้งแต่นั้นมา หลวงพ่อปกก็อุปถัมภ์เลี้ยงดูดิน พร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ว่านคร โดยนครเติบโตมาท่ามกลางความแค้น เขารอคอยวันที่จะเอาคืนเรืองอย่างสาสม เรืองกับปลื้มมีลูกด้วยกันสามคน คือโรจน์ ลูกชายคนโต ฤทธิ์ ลูกชายคนกลาง และสมร ลูกสาวคนเล็ก นอกจากนั้นยังได้ขอมุกดาลูกสาวของปทุมมาเลี้ยงด้วย เพื่อเป็นลูกไล่ให้กับสมร แต่มุกดาเป็นเด็กไหวพริบดี เอาตัวรอดเก่ง ฉลาด ไม่เกรงกลัวใคร สมรจึงทำอะไรมุกดาไม่ได้มาก ลูกทั้งสามของเรืองไม่มีใครเป็นคนดีเลยสักคน ทุกคนล้วนหวังผลประโยชน์จากพ่อแม่ทั้งสิ้น ต่อมาเมื่อเรืองมีฐานะร่ำรวยขึ้นมา เรืองก็กลายเป็นคนหลงตัวเอง เจ้าชู้จนมีเมียน้อยชื่อวันเพ็ญ ม่ายสาวนักพนัน เมื่อวันเพ็ญเข้ามาอยู่ในฐานะเมียน้อย ก็ขอให้เอาคะนองมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย ซึ่งหล่อนอ้างว่าเป็นพี่ชายเข้ามาอยู่ เพื่อคอยติดตามอารักขาความปลอดภัยให้กับเรืองด้วยอีกคน เรืองได้สู่ขอนภา ลูกสาวของเถ้าแก่โรงสีใหญ่ ให้แต่งงานกับโรจน์ แต่จู่ๆ เอมซึ่งมิได้เสียชีวิตในครั้งนั้นตามที่เรืองเข้าใจ เอมติดตามคดีของพ่อแม่ที่ถูกเรืองสังหาร จนรู้ว่าเรืองกับครอบครัวอยู่ที่ไหน เอมจึงบุกมาพบกับเรืองถึงบ้าน ทั้งๆที่ทีแรกเอมกับผู้กองนคร เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เอมแจ้งความ วางแผนกันไว้ว่าจะยกกำลังตำรวจมาจับเรืองด้วยกัน แต่เอมใจร้อน หล่อนรุดหน้าไปหาเรืองที่บ้านก่อน เรืองกับปลื้มตกใจมาก เรืองจึงต้องสังหารเอมเพื่อหยุดปัญหา ผู้กองนครยกกำลังตำรวจตามไปแต่ปรากฏว่าช้าไปเสียแล้ว วันนั้นนครปะทะฝีปากกับมุกดาอย่างรุนแรง เพราะต่างก็เข้าใจผิดกัน นครเริ่มเข้านอกออกในบ้านของเรืองได้อย่างเปิดเผย โดยเขาตั้งใจหว่านเสน่ห์ให้กับสมรหลงรัก เพื่อที่จะอ้างได้ว่าเขาเข้ามาหาสมร สมรหึงหวงผู้หญิงทุกคนที่เข้าใกล้นคร โดยเฉพาะมุกดา นานวันเข้า นครก็รับรู้ได้ว่าเรืองและปลื้มรักมุกดาไม่ต่างจากลูกแท้ๆของตนเอง เลยจะใช้มุกดาเป็นเครื่องมือในการแก้แค้น แต่เมื่อได้ใกล้ชิดกับเธอมากขึ้น เขาก็เริ่มเกิดความรู้สึกดีๆ จนต้องเตือนตัวเองว่าเธอคือลูกหลานของคนที่ฆ่าพ่อแม่และน้องสาวของเขา นภาวางแผนฮุบสมบัติของครอบครัวสามี โดยเรืองยกโรจน์เป็นผู้ดูแลมรดกทั้งหมด ฤทธิ์ไม่พอใจ พี่น้องต้องผิดใจกันอย่างรุนแรง ถึงขั้นฆ่าแกล้งกัน ทำให้ปลื้มทุกข์ใจมาก ในขณะเดียวกัน มุกดาก็จับได้ว่าคะนองคือผัวของวันเพ็ญ ไม่ใช่พี่ชายอย่างที่เธอกล่าวอ้าง วันเพ็ญกลัวความแตก จึงสั่งคะนองให้หาทางข่มขืนมุกดาเพื่อจับทำเมีย คะนองจับตัวมุกดาไปขังในกระท่อมท้ายสวน หวังจะข่มขืน แต่นครไปช่วยทัน ทั้งสองมีเวลาอยู่ด้วยกัน จึงได้พูดคุยกันอย่างแบบปกติ ทำให้นครเข้าใจมุกดาดีมากขึ้น ปลื้มเครียดและเกิดเป็นความทุกข์ ทั้งยังเห็นภาพหลอนความชั่วต่างๆ ที่ตนทำร่วมกับเรือง ทำให้ หวาดกลัวถึงขั้นล้มป่วย ในขณะที่เรืองเริ่มถูกเวรกรรมตามสนอง เขาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ โดยเฉพาะวันพระ ท่าทางของเรืองเหมือนดั่งวัวควายที่กำลังถูกฆ่า แม้ปลื้มจะชวนเข้าวัดเพื่อสะเดาะเคราะห์หรือทำบุญเพื่อให้บาปจางลง แต่เรืองก็ไม่ได้สนใจ นานวันเข้า อาการเริ่มหนักขึ้นทุกที จนถึงขั้นกินนอนแบบคนปกติแทบไม่ได้ นครได้จังหวะที่จะได้สะสางความแค้นที่มีร่วมกันมา เมื่อนครสามารถเข้าออกบ้านของเรืองได้อย่างสะดวก เวราหรือเวรที่รอวันสะสางใกล้เข้ามาทุกที บทเรียนราคาแพงที่เรืองต้องจ่ายด้วยชีวิต